เรื่องที่เจอกันทุกบ้านนั่นก็คือเรื่องของการทะเลาะกันหรือมันจะมีการทะเลาะกันที่ปะปนกันทางในเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องครอบครัว มันแยกกันไม่ออก พอมันมีเรื่องของการทะเลาะกันในธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันมีเลเวลของมันอยู่ มีอยู่ เจ็ด ระดับจุดยืนแตกต่างกัน ข้ามไปความเสี่ยงระดับปานกลางแล้วเริ่มปิดกั้นการสนทนาระหว่างกัน มันเริ่มหาพรรคพวกแล้วความเสี่ยงระดับสูงนะเริ่มเล่นการเมือง เกมการเมืองในกงสีนี้สร้างแรงผลักดันให้มันเกิดขึ้นจริง สุดท้ายครับระยะที่ เจ็ด คือระยะที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดหรือว่าสูงมากเลยเนี่ยคือตัดสินกันด้วยคดีความ หลายธุรกิจครอบครัวไม่เริ่มคุยกันตั้งแต่ตอนแรก นะครับพอไม่เริ่มคุยกันในตอนแรกทุกอย่างมันก็ถูกทับซ้อนสแต็กกันไปเรื่อยๆนะครับจนไปเป็นความเสี่ยงที่สูงขึ้น จนสุดท้ายความปรองดองในครอบครัว จะเรียกว่ากลับมาเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย ทางผมมองว่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกงสีครับ วันนี้ อี พี ที่ สิบเอ็ด ขอมาคุยเรื่องนึงที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่เจอกันทุกบ้านแล้วกันเกี่ยวกับ ในการบริหารธุรกิจครอบครัวเนาะนั่นก็คือเรื่องของการทะเลาะกันหรือว่า ข้อพิพาทต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือเรื่องครอบครัวเนี่ยหรือว่าหลายๆธุรกิจครอบครัวที่ผมเจอจากประสบการณ์แล้วกัน ก็มันจะมีการทะเลาะกันที่ปะปนกันทางในเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องครอบครัว มันแยกกันไม่ออก นะครับทีนี้เนี่ยพอมันมีเรื่องของการทะเลาะกันในธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันมีเลเวลของมันอยู่ มันมีความเสี่ยง มันมีระดับ มันมีรูปแบบการบริหารจัดการที่สามารถทำได้นะครับ และ การบริหารจัดการแต่ละการทะเลาะ ในแต่ละระดับเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไป ซึ่งแต่ละธุรกิจครอบครัวก็ยังไม่ทราบกัน นะครับพอยังไม่ทราบเนี่ยเขาก็ใช้วิธีในการจัดการที่อาจจะเรียกว่า บางครั้งก็ยังไม่ถึงเวลา บางครั้งก็เรียกว่าสายไป แล้วก็ สุดท้ายมันก็เกิดในสิ่งที่หลายๆคนก็ไม่อยากให้เกิดก็คือการทะเลาะกันแล้วก็กงสีแตก นะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางผมเลยขอมาคุยเรื่องที่สำคัญมากๆคือ ความเข้าใจความเสี่ยงในการทะเลาะกันในธุรกิจครอบครัว และวิธีการ บริหารจัดการในแต่ละระดับกันไปนะครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ยก็มาจากประสบการณ์การให้คำปรึกษาของผมแหละ แล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ทางผมอ่านอ่านจบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คิดว่ามันน่าสนใจมาก ก็เลยอยากจะอยากจะมาสรุปให้ทุกคนได้รับฟังกัน หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Harvard Business Review Family Business Handbook นะครับ How to Build and Sustain a Successful Enduring Enterprise หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือจาก Harvard Business Review นี่แหละ เขียนโดยสองท่านสำคัญนะครับ ก็คือคุณจอช แบรอนและคุณร็อบ เลเชนนอยเออร์นะฮะถ้าผมพูดไม่ผิด ซึ่ง ผมสรุปจากหนังสือนี้ให้แล้วกัน มันสรุปค่อนข้างเข้าใจง่าย ความเสี่ยงจากการทะเลาะกันในธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันมีอยู่ สี่ ความเสี่ยงหลักก็คือความเสี่ยงต่ำปานกลางสูง หรือว่าสูงมากนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ เจ็ด เรื่องด้วยกัน เจ็ด ระดับ นะครับ ระดับที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า interest diverge หรือว่าจุดยืน แตกต่างกันคำว่าจุดยืนแตกต่างกันเนี่ยลองคิดสภาพว่าเราฝั่งหนึ่งฝั่ง A กับอีกฝั่งหนึ่งฝั่ง B ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องลุงป้าน้าอาก็ตามแต่เนี่ยจุดยืนหลักการบางอย่าง มันมีความเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่นะครับ เกิดความแตกต่างเชิงความคิด และความต้องการก็คือในเชิงของ principle ในหลักการในเชิงนโยบาย ในเชิงของความต้องการในเชิงของ demand และมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสนอการหาจุด สมดุลแก่ทุกฝ่ายพูดง่ายๆคือเมื่อเมื่อมันมีความเสี่ยงตรงเนี้ยมันจะเป็นความเสี่ยงที่ต่ำอยู่ แต่ว่า ทั้งสองฝั่งเนี่ยเมื่อมันมีจุดยืนที่ต่างกันยืนกันคนละฝั่งเนี่ยมันก็ยังพอประนีประนอมกันได้นะครับอันนี้คือความเสี่ยงแรกที่เกิดขึ้น คือมันเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าอ๋อมันมีจุดสัญญาณที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ย เมื่อมันหาจุดสมดุลกันไม่ได้ มันก็จะก้าวเข้าไปสู่ในระดับที่ สอง ของความเสี่ยง ตรงนี้คือ position harden หรือ การยืนกรานในจุดยืนนั้นๆพูดง่ายๆคือเมื่อเรามีบางอย่างที่เราเราพยายามจะหาจุดสมดุลแล้ว แต่มันหาไม่ได้กันสักที แล้วธุรกิจกับครอบครัวมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาถึงจุดที่ เฮ้ยมันหากันไม่ได้แล้ว มันหาจุดสมดุลไม่ได้ แต่ต่างฝ่ายจึงเริ่มแข็งกร้าวในจุดยืนของตัวเอง เนื่องจากความรู้สึกไม่เป็นธรรมของแนวทางที่สมาชิกครอบครัวอีกฝ่ายได้กระทำกันขึ้นมา มองง่ายๆครับก็คือสมมติทางเรามีจุดยืนว่าเราอยากให้ธุรกิจครอบครัวไปทางซ้าย หรือว่าถ้าเราอยากให้ธุรกิจครอบครัวเติบโตไปข้างหน้า แต่มีสมาชิกครอบครัวอีกฝั่งหนึ่ง สมมติเป็นเป็นพี่น้องสักคนหนึ่งเนี่ย เขาก็มองว่าไม่ต้องเติบโตหรอก อันนี้ผมผมเจอมาหลายเคสมากนะครับ ไม่ต้องเติบโตหรอกอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว เพราะว่าทางเขาก็มองว่าจะไปเหนื่อยเพิ่มเติมกันไปทำไม นะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กันได้ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะไปต่อข้างหน้าเนี่ย ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามเขาจะมองว่าโอ้มันเหนื่อย มันเหนื่อยไม่พอ ทุกคนก็ต้องมานั่งคิดแผนกลยุทธ์ แถมมีความเสี่ยงเพิ่มเติมอีกเรื่องลงทุนเรื่องอะไรกลัวไม่คุ้ม แต่แน่นอนในฝั่งเรา มองในมุมที่ว่า เอ้ย เรามีธุรกิจ เรามีความเป็นไปได้ เรามีโอกาส แถมถ้ามองในฝั่งครอบครัว ครอบครัวก็มีสมาชิกครอบครัวมากขึ้น เราอาจจะแต่งงานก็ได้ เมื่อเราแต่งงานเราก็ต้องมี financial need มากขึ้น เพราะฉะนั้น ต่างฝ่ายต่างเห็นจุดสมดุลที่มันไม่เหมือนกันแหละ จุดยืนไม่ มันไม่ตรงกัน และพอจุดยืนไม่ตรงกันเสร็จ พยายามหาจุดสมดุล หา balancing ตรงนั้น มันยิ่งไม่เจอกัน ตรงนี้แหละ จุดยืนของแต่ละคนมันยิ่ง แข็งกร้าว แล้วก็ยืนกรานในจุดยืนตรงนั้นมากขึ้น อันนี้คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้น สอง ประเด็นแรก แต่มันยังเป็นความเสี่ยงที่ต่ำอยู่ นะครับผม ทีนี้ย้ายมาความเสี่ยงในระดับที่สาม ความเสี่ยงระดับที่สามเนี่ยข้ามไปความเสี่ยงระดับปานกลางแล้วคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ communication breakdown หรือเริ่มปิดกั้นการสนทนาระหว่างกันนะครับการสนทนาระหว่างฝั่ง A ฝั่ง B หรือมีฝั่งอื่นๆเข้าไปด้วยเนี่ยมันเริ่มชัตดาวน์หรือเริ่มปิดตัวลงนะครับเนื่องจากการพูดคุยไม่สามารถหาข้อตกลงหรือหาจุดสมดุลได้นะครับซึ่งเมื่อเราพยายามที่จะสื่อสารหรือเราพยายามที่จะบอกว่าของเรามันดียังไงของเราทำไมต้องทำเช่นนี้นู่นนั่นนี่เนี่ยมันก็ครั้นจะทำให้เสียความรู้สึกกันไปซะเปล่านะครับทั้งฝั่งพูดและฝั่งรับมองตรงๆง่ายๆเนี่ยเมื่อเราเป็นผู้พูดแล้วอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาไม่พูดเขาปิดกั้นแล้วเขาบอกเอ้ยมันมันไม่สำคัญมันไร้สาระมันมันไม่มีประโยชน์อะไรผมเจอบ่อยมากเลยในเรื่องของว่าอาจจะเป็นรุ่นลูกพยายามสื่อสารกับคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าอุ้ยพูดอะไรไร้สาระคุณไม่มีประสบการณ์หรืออะไรก็ตามหรือในทางกลับกันผู้ใหญ่เอาไปคุยกับเด็กแต่เด็กก็บอกว่าพ่อไม่รู้เรื่องหรอกเรื่อง marketing เรื่องอะไรใหม่ๆเมื่อเวลามันมีบทสนทนาที่มันหาจุดสมดุลไม่ได้แล้วต่างฝ่ายต่างไม่รับฟังแล้วก็ไม่หาจุดตรงกลางเนี่ยมันยิ่งทำให้เสียความรู้สึกพอยิ่งเสียความรู้สึกเสร็จบทสนทนาต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ตอนแรกพยายามจะหาจุดสมดุลจุดตรงกลางเนี่ยมันชัตดาวน์ไปเลยนะครับอันเนี้ยมันก็จะเริ่มเข้าสู่เฟสที่ว่าคนในครอบครัวเริ่มไม่คุยกันละก็คือปิดกั้นการสนทนาซึ่งมันย้ายไปต่อนะครับย้ายไปต่อในความเสี่ยงระดับที่สี่ความเสี่ยงระดับที่สี่คือ alliance form หรือเมื่อปิดกั้นบทสนทนาแล้วมันเริ่มหาพรรคพวกแล้วหาพรรคพวกแล้วคุณเห็นตรงกันกับผมหรือเปล่าอ่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณยายต่างๆเห็นตรงกันกับผมไหมธุรกิจมันต้องโตหรือเปล่าอ่าบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยมันต้องโตนะญาติเราคนนึงแต่งงานเหมือนกันมีลูกเขาเรียกว่าไง context เหมือนกันเลยเนี่ยเขาบอกเออธุรกิจมันต้องขยับขยายนะถ้าไม่ขยับขยายพวกเราก็อยู่ไม่ได้พอเราอยู่ไม่ได้เสร็จความมั่งคั่งหรือเวลของธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันก็ยิ่งลดน้อยถอยลงไปเพราะตัวหารมันมากขึ้นนี่เรามีลูกมีหลานตัวหารมันยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆเราเลยมองว่าเออมันคิดเห็นเหมือนกัน policy จุดยืนคล้ายๆกันก็เริ่มเล่นพรรคเล่นพวกกันมากขึ้นนะครับ Alliance Form เล่นพรรคเล่นพวกเนี่ยสมาชิกโคเริ่มหาบุคคลที่มีแนวคิดตรงกันไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวหรือธุรกิจเพื่อสร้างแรงสนับสนุนจากแนวคิดตรงนั้นแหละบางทีเราอาจจะไม่ได้มามาหาแนวร่วมจากฝั่งครอบครัวอย่างเดียวเรามาหาแนวร่วมฝั่งธุรกิจเรามาหาพนักงานหรือมืออาชีพบางคนบอกว่าเฮ้ย ธุรกิจมันต้องโตมันต้องเป็นมืออาชีพมากขึ้นต้องมียอดหรือมีกำไรมากขึ้นเนี่ย ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นมืออาชีพเป็นพนักงานคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเออแล้วมันก็เริ่มมี มีมุ้งเล็กในมุ้งใหญ่มีมุ้งเล็กในบ้านใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ และไม่ใช่ฝั่งเราที่ทำอย่างเดียวฝั่งนั้นก็อาจจะทำด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือความเสี่ยงที่เริ่มปานกลางแล้วก็มีความ รุนแรงมากขึ้นนะครับ ทีนี้พอไประดับที่ห้าความเสี่ยงระดับที่ห้าเนี่ยคือความเสี่ยงระดับสูงนะ คือ proxy war wages หรือเริ่มเล่นการเมืองแล้วตอนแรกเราเล่นพรรคเล่นพวกและหาแรงสนับสนุนอาจจะเป็นการ พูดคุยปรับทุกข์แล้วเห็นตรงกันไม่พอ หลังจากนั้นมันเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นคือ เริ่มมีเกมการเมืองในกงสี นะครับเกมการเมืองในกงสีนี้คือ มันเริ่มมีการสร้างแรงผลักดันสร้างสิ่งที่เราคิดให้มันเกิดขึ้นจริง แรงผลักดันในจุดยืนนั้นภายในธุรกิจและก็ครอบครัวเพื่อให้จุดยืนที่เราเชื่อเนี่ยสามารถเอาชนะ จุดยืนอีกฝั่งหนึ่งได้ อันเนี้ยมันเริ่มมาในเรื่องของการเอาชนะกันและกันแล้วซึ่งหลายธุรกิจครอบครัวที่ผมเจอ นะครับหลายหลายธุรกิจครอบครัวที่ผมเจอเนี่ยก็ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ใน stage ตรงนี้กันแหละว่า มันจะเริ่มมีเกมการเมืองเริ่มไม่คุยกันไม่พอ เริ่มหาคนนี้เด็กฉันคนนี้เด็กเธอ คนนี้ฉันไม่ยุ่ง คนนั้นฉันจะเอามาอ่ามันเริ่มสร้างแรงขับเคลื่อนจุดยืนของเรามากขึ้นถ้าเราต้องการที่จะให้ธุรกิจครอบครัวโตเราก็กว้านคนที่อยากธุรกิจครอบครัวโตมาแล้วก็เริ่มทำกลยุทธ์บางอย่างที่ไม่ใช่เป็น corporate strategy แต่เป็น proxy strategy proxy strategy คือก็เราเราจะทำอย่างเงี้ยเราเชื่อสิ่งที่เราทำภายในธุรกิจครอบครัวซึ่งอันนี้มันก็เหมือนเป็นเกมการเมืองกันภายใน ครับหลายธุรกิจครอบครัวที่ผมเจอเนี่ย stage เนี่ยเป็น stage ที่เขาเรียกสุ่มเสี่ยงที่สุด ที่มันจะอยู่รอดมันจะคุยกันได้ หรือ มันจะ เขาเรียกล้มหายตายจากหรือว่ากงสีแตกกันไป stage ที่ห้าก็คือเรื่องของเล่นเกมการเมืองส่วน stage ที่หก เขาเรียกว่า advocate call in หรือว่าหาแรงสนับสนุน บางทีคนในครอบครัว พนักงานอาจจะไม่พอไปดึงคนนอกเข้ามาไปดึงที่ปรึกษาไปดึงมืออาชีพบางคนที่ อาจจะมีความรู้ความสามารถนะครับผมเคยโดนไปรอบสองรอบเท่าที่ผมจำได้รอบสองรอบนี่แหละ เขาบอกว่าอ่ะคุณธีรภาพอยากที่จะ เขาอยากให้ผมเข้าไปช่วยธุรกิจครอบครัว ผมก็อ่ะโอเคมีประเด็นตรงไหนที่อยากให้ช่วยตอนแรกทางผมก็สนใจว่าแบบเออมันมีปัญหาภายในธุรกิจครอบครัวทางผมก็อยากยินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขนะครับแต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาอยากหา solution ที่ดีที่สุดสำหรับธุรกิจครอบครัวแต่เขาอยากให้ผมเนี่ยไปเป็นกระบอกเสียงให้กับเขาว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาอยากจะทำมันคือ สิ่งที่ดีที่สุดทั้งนี้ในความเป็นจริงมันมี จุดยืนตรงกลางที่ในฐานะที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวเนี่ยสามารถเข้าไปหาได้ผมนำเสนอแล้วเรียบร้อยว่า ทางเขาอาจจะต้องลดตรงนั้นนิดไปเพิ่มตรงนี้หน่อย เพื่อให้ match ในเรื่องของ mutual need หรือ mutual requirement มากขึ้น แต่สิ่งที่เขาแสดงจุดยืนมา เขาบอกว่าไม่ได้ เขาต้องการเอาชนะอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่การทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแล้ว แต่เป็นเพื่อประโยชน์หรือว่าการเอาชนะหักล้างอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคือการหาแรงสนับสนุน พอเริ่มตรงนี้นะครับ เริ่มสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษา เขาก็จะมองว่าความคิดเห็นของอีกฝั่งเนี่ยไม่เป็นธรรม และฝั่งเขาก็ปิดกั้นการสนทนา ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความเสี่ยงระดับที่หก แต่เป็นความเสี่ยงที่สูงอยู่ สามารถถามว่าสามารถแก้ไขได้ไหม พอทำได้นะครับ แต่ว่าหลายๆธุรกิจที่ผมให้คำแนะนำคือไม่อยากให้เกิดถึง stage นี้แล้วค่อยมา สุดท้ายครับ ระยะที่เจ็ด คือระยะที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดหรือว่าสูงมากเลยเนี่ย คือ lawsuit are filed หรือว่าตัดสินกันด้วยคดีความ สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นหลักการของการให้คำปรึกษาของผมแล้วกันคือ ภาษากฎหมายเนี่ย แม้ว่าเป็นภาษาที่ที่ทุกธุรกิจครอบครัวควรจะทราบ ควรจะรู้ แล้วก็ควรมีอยู่ในหลังหัวตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันเป็นภาษาสุดท้ายที่ทางผมอยากที่จะให้คนในครอบครัวพูดคุยระหว่างกัน เรื่องของสิทธิทางกฎหมาย สิทธิ์ฉันสิทธิ์เธอ อันนี้ทรัพย์ฉันทรัพย์เธอ แน่นอนว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันสามารถคุยกันได้ไหม คุยได้ แต่เวลาที่เราจะร่วมสร้างธุรกิจครอบครัว เน้นคำว่าร่วมสร้างนะครับคำว่าร่วมสร้างธุรกิจครอบครัวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของฉันเรื่องของเธอมันเป็นเรื่องของการทำให้เค้กหรือว่าเวลของธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันโตมากขึ้น แต่เมื่อเราตัดสินกันด้วยคดีความ เมื่อตัดสินกันเรื่อง lawsuit เนี่ย ความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยมันคือการเรียกร้องพิสูจน์สิทธิ์ทางกฎหมาย เพื่อให้ได้ซึ่งสิทธิ์ในการลงมือทำในจุดยืนที่ตนเองเชื่อ โดยไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์ด้านครอบครัวหรือธุรกิจเลยนะครับ เอาง่ายๆ มันมาตั้งแต่ stage ที่ห้าแล้ว จะเอาชนะ เอาชนะไม่พอ หาคนที่เรียกว่าเป็น expert ตรงนี้เนี่ยมาเขาเรียกว่าเป็นแรงสนับสนุน support อีกว่าสิ่งที่ฉันคิดมันถูก expert ก็บอกนะ ไม่พอ ถ้าสุดท้ายยอมยอมหักไม่ยอมงอ ก็คือใช้ในเรื่องของภาษากฎหมาย หรือหลักการทางกฎหมายมาเป็นตัวตัดสินว่าฉันจะทำอย่างนี้นะครับ หลายครั้งที่ผมเจอเนี่ยก็คือเรื่องของอ่าทรัพย์สินทรัพย์กงสี หรือว่าเรื่องหุ้น เรื่องสิทธิการบริหาร สิทธิการเป็นกรรมการสิทธิในการบริหารธุรกิจต่างๆ เรื่องพวกนี้แหละมันคือเรื่องที่เป็น sensitive issue ภายในธุรกิจครอบครัว แล้วก็หลายธุรกิจครอบครัวไม่เริ่มคุยกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับ พอไม่เริ่มคุยกันในตอนแรก ความเสี่ยงจากความเสี่ยงต่ำๆเนี่ย พวกเขาคิดว่ามันเป็น minor issue เป็น minor conflict จัดการกันได้ หรือไม่ต้องจัดการเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็กลบไป เรื่องราวต่างๆของครอบครัวก็จะถูกกลบไปนะครับ แต่มันก็ทวีคูณทุกอย่างมันก็ถูกทับซ้อน stack กันไปเรื่อยๆนะครับ จนไปเป็นความเสี่ยงที่สูงขึ้น จนสุดท้ายระดับความเสี่ยงที่สูงมากเนี่ย ความปรองดองในครอบครัวจะเรียกว่ากลับมาเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ยทางผมมองว่าสามารถเป็นไปได้แต่ว่ามันต้องอาศัย กระบวนการอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยคือต้องอาศัยความเชื่อและเวลาค่อนข้างจะมากนะครับเพราะฉะนั้น เน้นย้ำว่าความเสี่ยงสุดท้าย ของระดับเนี้ย เมื่อตัดสินกันด้วยคดีความเนี่ยไม่อยากให้เกิด นะครับไม่อยากให้เกิด ซึ่งความเสี่ยงเจ็ดเรื่องนะครับเรื่องของ interest diverge เรื่องของ position harden communication breakdown alliance form proxy war advocate called in หรือว่า lawsuit filing เนี่ยมันเป็นเจ็ดความเสี่ยงในการทะเลาะกันในธุรกิจครอบครัวนะครับ ทีนี้ มาดูกันว่า เมื่อมันเกิดความเสี่ยงต่างๆเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการกันได้อย่างไรบ้าง นะครับ ผมจะ รวบ การบริหารจัดการเป็นสี่ วิธีหลักๆนะครับสี่แนวทางหลักๆแล้วกัน อ้างอิงจากความเสี่ยงที่มีต่ำปานกลาง สูงแล้วก็สูงมากนะครับเมื่อเกิดความเสี่ยงต่ำ นะครับและ คนในครอบครัวอาจจะมีกฎระเบียบครอบครัวบางอย่างหรือแม้ไม่มีกฎในครอบครัวเนี่ยไม่มีธรรมนูญครอบครัวหรืออะไรก็ตามเมื่อมันเกิดความเสี่ยงในเชิงความคิด เกิดความแตกต่างความคิดความต้องการนะครับหรือว่าจุดยืนบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันเนี่ย มันก็ควรที่มีการจัดประชุม ครอบครัวขึ้นมานะครับเพื่อหาจุดสมดุลหาจุดตรงกลางภายในครอบครัวให้ได้นะครับอันนี้แน่นอนว่าอาจจะไม่ต้องใช้ทางที่ปรึกษาหรืออะไรก็ตาม นะครับหรือว่า ถ้าทางกฎระเบียบครอบครัวทางพิบาลครอบครัวเห็นเป็นอื่นว่าแบบเออต้องมีที่ปรึกษาหรือว่ามีผู้อาวุโสบางคนที่เป็นคนนอกเข้ามาช่วยเนี่ย อันนี้ก็ต้องดำเนินตามนั้นว่าง่ายๆคือจัด Family Meeting ขึ้นมาแล้วก็เอาทั้งสองฝั่ง A B หรือไม่ว่ามีฝั่ง C ขึ้นมาเนี่ย มาหาตรงกลางให้ได้นะครับเพื่อให้ความเสี่ยงการบริหารจัดการ อ่า risk ตรงนั้นเนี่ยถูก mitigate ออกไป นะครับ เมื่อมีความเสี่ยงปานกลางอ่ะอันนี้ ย้ายไปความเสี่ยงถัดไปแล้วความเสี่ยงที่มีมากขึ้น ความเสี่ยงปานกลางเนี่ยมันจะเริ่มมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นมานิดนึงแหละว่ามันเริ่มมีการปิดกั้นบทสนทนาเริ่มมีการปิดกั้นมันคุยกันไม่ได้นะครับ ตอนแรกจากการจัด Family Meeting ธรรมดาเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว สิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือการหา ผู้อาวุโสหรือว่าผู้เชี่ยวชาญอ่าหรือว่าถ้าบางบ้านมีธรรมนูญครอบครัวแล้วก็มีการจัดตั้งสภาครอบครัวขึ้นมาเนี่ยต้องมีการจัด ประชุมกงสีขึ้นมาให้มันสามารถเป็นกิจจลักษณะกันมากขึ้นนะครับแล้วก็เอาเรื่องจุดยืนทั้งสองฝั่งเนี่ยมันหาแนวทางกันไม่ลงสักทีเนี่ย ให้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้อาวุโสซีเนียร์คนนั้นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสภาครอบครัวคนนอกที่ปรึกษาอะไรก็ตาม เข้ามาช่วยเป็นอีกเสียง หรือว่าถ้าบางบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ผู้อาวุโสท่านนั้นเป็นคนตัดสินให้ นั่นก็ต้องว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นจัดในเรื่องของ Family Board Meeting ขึ้นมา เพื่อให้มันเป็นกิจลักษณะมากขึ้น เอาประเด็นตรงนั้นนำมาคุยกัน ลดความเสี่ยงและบริหารจัดการให้ได้โดยเร็วนะครับ อันนี้คือความเสี่ยงระดับปานกลางวิธีการบริหารจัดการเป็นเช่นนี้ ทีนี้ย้ายมาเรื่องของความเสี่ยงสูงนะครับ เมื่อมีการเล่นการเมืองเริ่มหาแรงสนับสนุน มันเริ่มมีคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว มันเริ่มมีเรื่องที่ไม่ใช่คนในครอบครัวอย่างเดียวแล้วกันนะครับ เรื่องนี้มันเริ่มบานปลายแล้ว เพราะฉะนั้นมุมมองความคิดเห็นต่างๆ อันนี้ผมทางผมจะแนะนำว่าควรเริ่มที่จะต้องใช้ที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญบางคนที่มีความรู้ในด้านของธุรกิจ ในด้านของครอบครัว ในด้านของเวลต่างๆนะครับ มาให้มุมมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้น demand ของแต่ละคนเนี่ยมันสามารถหาจุดร่วมกันตรงไหนได้บ้าง อ่า ตรงนี้เนี่ยจากตอนแรกจัด Family Meeting ธรรมดานะครับ เป็น อ่า Executive Family Meeting หรือว่าเป็น Family Board Meeting เนี่ย ถัดมาก็ควรที่จะเป็นในเรื่องของเป็น professional solution คือเอาความเห็นของบุคคลภายนอก เข้าไปช่วยในการตัดสินใจ แน่นอนว่าคนตัดสินใจสุดท้ายก็ต้องเป็นคนในครอบครัว หรือเป็นสภาครอบครัวเป็น Family Board Decision ก็ตามเนี่ย แต่ก็ควรที่จะมีความคิดเห็นจากบุคคลภายนอกเข้ามาเพื่อให้มันเป็นกลางต่อทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าคนที่เป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญคนนั้นน่ะ ควรที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษาที่ทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าฝั่ง A ฝั่ง B ฝั่ง C ฝั่งไหนก็ตามเนี่ย เห็นว่าคนนี้สามารถเข้ามาได้ คนนี้สามารถเป็นกลางได้นะครับ ไม่ใช่ว่าฉันหามาคนนี้ดีที่สุด อันนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากการหาแรงสนับสนุนหรือความเสี่ยงระดับที่หกเลย แต่ว่าถ้าคนในครอบครัวเขามองว่ามันต้องแก้ปัญหา แล้วเราต้องหาคนกลาง งั้นถ้าเราหาตรงกลางในหลักการในจุดยืนของตัวเองไปได้ มาดูก่อนว่าที่ปรึกษาที่สามารถช่วยเหลือเราได้คือใครบ้างนะครับ แล้วก็หาที่ปรึกษาที่เป็นกลางไม่ได้มีส่วนได้เสียกับทุกฝ่ายเลย มาเป็นคนหาจุดร่วมกันตรงนี้ให้ได้นะครับ อันนี้คือความเสี่ยงสูงวิธีการแก้ปัญหาตรงนั้น สุดท้ายครับ เมื่อมีความเสี่ยงระดับสูงมาก หรือว่าเริ่มเล่นคดีกันแล้วเนี่ย เริ่มใช้เขาเรียกว่ากลเม็ดเทคนิคทางกฎหมายนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีการฟ้องร้องคดีความกันแล้วเนี่ย อันนี้แน่นอนว่าต้องมีทนายความหรือผู้มีความเชี่ยวชาญในเชิงกฎหมาย law firm ต่างๆ เข้ามามีบทบาท ควบคู่กับผู้เชี่ยวชาญที่เป็นที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวคู่กันนะครับ parallel กัน อันนี้ทางผม work กับทาง lawyer หรือว่าทนายความหลายๆท่านนะครับ เขาก็ต้องบอกว่าการแก้ไขปัญหาของธุรกิจครอบครัวหรือว่าการมองกงสีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของกฎหมายอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ มันเป็นเรื่องของ wealth ต่างๆที่มันไม่ใช่แค่ว่าฉันมีปัญหากับเธอเนี่ย มันตัดออกไปตัดแบ่งเค้กทุกอย่างจบ แต่ปลายทางของธุรกิจครอบครัวมันต้องสร้างเค้กให้มันใหญ่ขึ้นและส่งต่อให้ได้ เพราะฉะนั้นคนที่สามารถช่วยได้คือทนายความและที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวนะครับ ต้องเอามาร่วมกันหา solution ที่ดีที่สุด แก่ธุรกิจครอบครัวและแก่กงสีให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมี สี่ วิธีการบริหารจัดการตรงนี้นี่เองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าเมื่อธุรกิจครอบครัวหรือว่าใครก็ตามเนี่ยเข้าใจว่าการทะเลาะกันเนี่ยมันมีความเสี่ยง และมันมีระดับไหนบ้างเนี่ย เราจะได้เลือกหาวิธีบริหารจัดการได้อย่างถูกต้องนะครับ บางทีเราจะได้ดูว่า อ๋อ เรายังอยู่ใน stage ความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงปานกลาง ความเสี่ยงสูง หรือความเสี่ยงสูงมาก อ่ะ อันนี้เราก็สามารถเลือกการบริหารจัดการได้อย่างถูกวิธีนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนที่รับฟังจะได้ประโยชน์จาก อี พี นี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ